สวัสดีค่ะเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความยั่งยืนด้านการเกษตร <c oughs> วันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมายืนอยู่ที่หมู่10นะครับบ้านซอยทางกลางตำบลแสงตุง้งอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดที่นี่ครับได้รับทราบว่ากเกษตรกรใช้คู่หูมหัจรรย์เวอร์แพนเวอร์แพนการะสารในการทำให้ผลผลิตของเขาโดยเฉพาะทุเรียนนะครับแล้วก็อายุ6ปี มีผลที่เป็นที่น่าพอใจรวมทั้งหมั่คุดด้วยไปทราบกันครับว่าเคล็ดลับของเขานั้นใช้อย่างไรจนเป็นที่ถูกอกถูกใจและก็ประทับใจวันนี้มากันโอ้โหเต็มแผงเลยครับมาทั้งที่ปรึกษาการเกษตรมาทั้งผู้ที่แนะนําผลิตภัณฑ์ให้ผู้ที่เป็นเจ้าของสวนใช้และเจ้าของสวนเองนะครับสองสามีภรรยาโอกาสนี้สวัสดีทั้งสี่ท่านครับสวัสดีครับโอกาสแรกขออนุญาตแนะนําตัวสําหรับผู้ที่เป็นแนะนําผลิตภัณฑ์คู่หูก่อนครับ ชื่อจุธารัตน์สดาวงค่ะอพี่จุธารัตน์นะครับพี่จุธารัตน์ดเรียกว่าพี่ตายค่ะอ่ครับผมอีกท่านหนึ่งครับผมค่ะท่านผมขายไปตังถาโตค่ะครับอยู่ที่ตำบลท่าสูงค่ะอ๋เป็นคนที่มาร่วมกันแนะนําสวนนี้นะครับเอาละครับทั้งสองท่านเจ้าของสวนสวัสดีครับครับท่านแรกสุภาพบุรุษชื่ออะไรครับจุมพลเกโกวิทครับจุมพลเกโกวิทนะครับเป็นเจ้าของสวนแห่งนี้นะครับอีกท่านหนึ่งครับ อันนี้มและสนิทจ้ะปลาณนีนะครับมีชื่อเล่นไหมครับชื่ปีดค่ะชื่อปีดและคุณพี่มีชื่อเล่นว่าทิดแกะทิดแกะนะครับดังนั้นวันนี้นี่ทิดแกะนี่พี่ปีดนะครับแล้วก็ผู้ที่มาแนะนําก่อนอื่นผมขอถามผู้ที่เป็นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์คู่หูก่อนครับว่าเป็นอย่างไรถึงพาผมมาที่สวนแห่งนี้ครับค่ะก็สวนของที่แกะเองเนี่ยได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของคู่หูมหัศจรรย์แล้ว เห็นผลผลิตปีนี้นะคะทั้งลูกทั้งต้นทั้งใบคือมันสมบูรณ์มากค่ะอาจารย์ก็เลยมีความรู้สึกว่าเก็บความรู้สึกดีๆนี้ไว้ไม่ได้ยังไงก็ต้องบอกให้คนทั้งโลกได้รับรู้ว่าผลิตภัณฑ์ของเราสุดยอดยังไงะเอาละครับพูดถึงขั้นนี้ผมถามพี่ปี๊ดก่อนแล้วเพราะอยู่ติดกับผมพี่ปี๊ดครับสอบถามสักนิดหนึ่งตอนที่เขามาแนะนำนั่นอะเรามีอะไรเกี่ยวกับต้นไม้ของเราแล้วไม่เป็นที่พอใจ จนมาเจอคู่หูมหัศจรรย์แล้วเราพอใจตอนนั้นสวนเราเป็นยังไงครับสวนมันมีเตัออย่างนี้มันใบมันมีมันมันแบบมันมันใบมันเมีตัวบูแบบเนี้ยใบมันออกจะเหลืองเหลืองมันบอกไม่ถูกอ่ะพอเราใช้แบบนี้ขึ้นมาแล้วใบมันเขียวไงพอฉีดไปใบมันจะเขียวใบใหญ่เพราะน้ำใบมันเล็กอ๋อตอนนั้นเรามาใช้น่ะตอนทุเรียนของเราน่ะตอนนี้เป็นทุเรียนพันธุ์อะไรครับพันธุ์อีมอนจ้ะหมอนทองจ้ะเรามีอายุที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นี่มีอายุเท่าไหร่บ้างครับ ไอ้ต้นนี้เท่าไหร่ฮะต้นนี้ที่เราอยู่หลังเรานี่กี่ปีครับต้นนี้อยู่ประมาณ5ปี5ปีหปี6ปีนี่นะหกปีจะโตมากนะตอนนี้หปี6ปีที่กําลังให้ผลผลิตในสวนเราเนี่ยมีประมาณกี่ต้นครับหกสิบต้นหกสิบต้นนะแต่มาได้ผลทุกต้นนะเพราะมันเป็นดอกมันเป็นดอกมันไงอ๋อก็คือว่าเพิ่งเพิ่งเริ่มใช้เพิ่งเริ่มมาใช้ปี ปีแล้วเนี่ยปีนี้แหละเนาะปีนี้เริ่มปีที่แล้วใช่ไหมใช่แล้วเราหมดเนี่ยก็ขำก็ชนกันนะไม่ถึงชนกันเนี่ยก็เรียกว่าใช้มาหนึ่งปีใช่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 เริ่มต้นครั้งแรกตอนที่ใช้นั่นเราใช้กับทุเรียนที่ว่าอายุห้าปีหกปีนี่ถูกไหมครับใช่ใช่ิ่มใช่เนี่ยเริ่มใช้ห้าหกปีแล้วตอนนั้นเนี่ยไอ้ที่เราใช้ครั้งแรกนั่นะทุเรียนเรามีปัญหาอะไรไหมครับมันออกดอกออกผลยังไงบ้างเอ๊มันก็มันก็ยังมันก็ลุกมันเล็กนะ ตอนทีมันจดใช้ตัวนี้รูมันจะเล็กมันจะไม่ปรงมันจะไม่สวยอะมันจะแต่ปีนี้ตรงมันสวยอะเขาบอกว่าทรงเป็นเป็ดเหมือนกันแหละอ๋อใช่แต่ปีนี้ทรงสวยมากใช่ปีนี้ทรงสวยใช่คําว่าทรงสวยเนี่ยของพี่ก็หมายความว่ามันแตกต่างกับตอนที่เรายังไม่ได้ใช้ใช่ใช่ใช่แล้วว่าตอนเราเริ่มใช้น่ะเราใช้ตอนที่เราเก็บผลผลิตแล้วเหรอครับเริ่มตอนครั้งแรกใช่พอเราเก็บผลนิดแล้วก็ใช้ตัวนี้เลยเขาเข้ามาแนะนำเราก็เริ่มจัดการใช้กันเลยไงอ๋อเหรอฮะใช่ใช้ครั้งแรกก็คือว่า หลังจากเก็บเกี่ยวไปแล้วก็เริ่มบำรุงต้นเลยใช่เลยใช่ใชแล้วก็เริ่มสร้างใบใช่เริ่มสร้างใบแล้วก็ปลดตอกของเขาเขาแนะนำมาก็ใช้ข้ามาเลยตลอดแหละใช้ตามที่แนะนำใช่ใช่วิธีใช้ครั้งแรกยังไงครับใช้ครั้งแรกก็ใช้แบบสองร้อยแล้วก็สิบทีซีไงแล้วก็เพิ่มไปเรื่อยพทมบมเป็นหางแย่แล้วก็เพิ่มแผ่นเป็นติผ่าช้อนอะไรเงี้ยอ๋อตอนแรกใช้สิบช้อนใช่ ต่อ10ช้อนนั่นเวอร์แพนและไข่ตัวซานกี่ช้อนกี่ซีซีครับ200ซีซี200ซีซีน้ำเท่าไหร่ครับน้ำลิตรน้ำ200ลิตรแล้วก็ตอนนั้นใช้วิธีการคือกี่วันครั้งครับเอตอนที่แรกก็ใช้15วันแล้วตอนหลังพอมันเป็นหางแยบนี่ก็เพิ่มมาเหลือ7วัน7วันใช่ไปเรื่อยๆพอเป็นหางแย่เดี๋ยวมันมันจะไปบำรุงลูกละใช่ก็เลยใช้กันเรียกว่า7วันเลยใช่เจ็ดวันฉีดเจ็ดวันฉีดก็สม่ำเสมอมาเรื่อยใช่จนมาถึงขั้นที่เก็บลูกเลยเนี่ยถึงขั้นเนี้ย วันนี้เก็บลูกนี่ผมก็อยู่เดือนปลายเดือนเมษาแล้วนะปลายเดือนเมษานี่กําลังเก็บลูกนี่เป็นรุ่นลูกรุ่นแรกแล้วเปล่าครับนี่จะเป็นรุ่นเป็นรุ่นรุ่นพุษภากลางกลางเดือนที่จะเก็บตารุ่นเนี้ยมันเป็นมันไม่ใช่ทำสารน่ะมันเป็นทุเรียนออกเองอ่ะธรรมชาติชธรรมชาติไม่ได้ทำสารไม่ใช่ทำสารไม่ใช่ทำสารยิงปีงใช่สวนนี่ทุเรียนไม่ทำสารไม่ได้ทำสารใช่ไม่ทำสารก็รุ่นนี้จะไปเก็บประมาณเดือนพฤษภาเดือนหน้าเดือนใช่กลางกลางเดือน เนี่ยดูเนี้ยก็หมายความว่าอันนี้ทําทุกอย่างตามธรรมชาติธมรมชาติเลยไม่มีสารเลยที่นี่จะไม่ใช่สารเพราะมันไม่มีสารก็ต้องใช้เราก็ใช้คู่หูอย่างเดียวเลยใช่ใช่คู่หูแล้วถ้าเกิดวิ่นน้อยเราก็ใช้เอกนอนเข้าไปนิดนอนอย่ยากข้าวน้อยใช่อยากข้ามันแรงข้าวนอนใช่ใช่ใส่เข้าไปด้วยใส่เข้าไปนิดๆเองเข้าไปสักหา 50cc 50cc ใช่ไม่ใส่มากอ่ะไม่ใส่มากใช่เพราะเราเพราะ เจ้าของสวน่ะแพ้ยาค่ะนอนเหมือนกันอะไครับกัวอ, <c oughs> อ๋อที่เราแพ้ยา,าแพ้ยาข้ามาเลงใช่อาการแพ้เป็นไงครับมันมันเวียนหัวบางทีมันก็ไม่ไหวเวียนหัวมันก็นำมือตะอ๋อหรอครับ <c oughs> ใช่ใช่บางทีนอนเลยแล้วครับตอนซิกเมื่อก่อนเนี้ยก่อนเมื่อเมื่อปีก่อนก่อนตอนพี่ปี๊ดทำสวนครั้งแรกๆนะใช้เคมีก็เกิดอาการนี้อาการนี้แล้วก็เลยไม่อยากใช้มากไงก็เลยเขามาแนะนําเนี่ยก็เลยลองไง ก็กลายเป็นว่าตั้งแต่นั้นก็ไม่เคยเป็นหน้ามืดเป็นลมอีกเลยเนี่ยแค่ตัวเนี้ยก็เลยใช้่เคือบใช้ยาขำแรงนิดเดียวเองอ่ะนิไม่ได้ใช่ไหมครับแล้วคนที่พ่นก็ไม่ใช่เราด้วยเราใครพ่นอ่ะพ่นเองเเหรอเป็นคนจัดการเองสมยาเองพ่นเองอาจารย์เหมือนฉันเลยอันนี้ที่แกทำอะไรรักสายรักสายเป็นเรื่องช่วยบางนิดหน่อยช่วยบ้างนิดหน่อยแต่เนื่องว่าจากที่เราร่วมกันมาตลอดก็รู้กันว่าสวนแห่งเนี้ยนะครับแล้วก็ทำ ตอนนี้ไอตัวอายุ6ปีนี่เห็นว่าออกกี่ต้นนะครับเมื่อกี้ประมาณ22ต้นใช่ไหมเออประมาณประมาณ22ต้นใน60ต้นนะครับก็คือมาทําแล้วได้ได้ผลดีมากเลยสวยงามมากเลยก็หมายความว่าเพิ่งมาทําแล้วได้ขนาดนี้แต่ขนัดนี้ละใบสวยใบใหญ่สวยมากเลยใบดําครับไอตอนเราเราเรารู้จักครั้งแรกนั้นเรามั่นใจไหมกับใบไม่มั่นใจบอกกงโกงไม่มั่นใจพอใช่แล้วประทับใจมากอะ นไม่มั่นใจประจัดเดินหนีแล้วก็เลยเอาก็ลองเราไม่ค่อยมั่นใจลังเลค่ะใช่ลังเลเขาเลบอกว่าเจ๊ใช้แล้วเจ๊บอกมันดีมากลองใช้เลยเพราะว่าเจ๊ลองแล้วเลบอกอย่างนี้ลังเลลังเลอยู่แล้วเอาลังเลอย่างนั้น ตอนนั้นพลังเลนแล้วเราใช้อะไรล่ะครับ<ช>ถ้าเราจะใช้จริงๆอ่ะก็ก็ใช้ยาท้องตลาดทั่วไปนี่แหละแต่ที่ว่าเขา,าบอกว่ามันมันลองดูอ่ะลองก็ลองว่าของเรามันก็มันไม่ได้หวาดจะสวยเกินไหมก็เลยว่าลองใช้ดูแล้วพอใช้มันจะมันเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยใบยมันใหญ่คือใบไหนย่ามันหนามันคือว่าบอกบอกไม่ถูกนะกับที่เห็นเนี่ยก็คือว่าสวยนะยาวสวยใบใบใหญ่ใบเขียวใบเป็นอย่างเงี้ยสวยตอนนี้เรา ดูแค่เรื่องของการที่ดูแลทุเรียนแล้วก็มีความประทับใจเรื่องใบมันใบใหญ่ใบหนานะครับความแข็งแรงของใบเพราะใบนี่มันจะบ่งบอกถึงการมีลูกที่แข็งแรงถูกไหมครับแล้วพอตอนพอเรื่องของบำรุงใบดีแล้วเนี่ยแล้วเรื่องของดอกล่ะครับตอนนั้นที่มันเป็นดอกอะดอกมันเป็นยังไงบ้างครับดอกมันก็สมบูรณ์นะดอกก็สมบูรณ์นะก็ดอกมันก็โอเคอ่ะแต่ดอกไปโอเคลูกไม่โอเคอ่ะ <laughs> หมายความว่าการติดของดอกเป็นยังไงครับอตอนน้การติดของดอกมันก็ เป็นจุกๆ,ๆุกใหญ่ๆไงแล้วมันก็บานกับบานมันจุกๆุกใหญ่เป็นก้อนๆนี่เราไปแต่งมันออกไงเพราะ <ๆ S 2> ว่าเ <ๆ S 2> ขากบอกว่าถ้าจุกใหญ่แล้วมันจะมีหนอนไช่หนอนเข้าก็แล้วก็กลัวหนอนม,มันมีหนอนเข้าไปสิจธาไม่ถึงอ่ะแล้วก็เลยแตง่งทำเป็นแบบนั้นโอเคแล้วก็เป็นลูกอย่างนี้ผมถามนิดนึงก่อนหน้านั้นอ่ะเรื่องพวกโกรคแมลงของสวนเรามันมีไหมครับก็มีนะก็มีพวกแอร์แลยเพี้ย พี่ัวก็ขาวพี่แก่แย้องเขาแก่แป้งอะไรเงี้ยเนเดียวมันเคยถูกนันนั้นโจก็ขาวอ่ะแป้งพี่แก่แย้เพรตรงนั้นเราเราทำยังไงกับมันครับมันก็มันก็จับลูกดำไปดิพอเราฉี้ยามันมันไม่ได้มันคือมันไม่รุดมันก็จับลูกดำไปมันก็เป็นเชื้อราไ่อ๋อและและตัวคู่หูช่วยช่วยเหลือได้บ้างไหมครับพอฉีดคู่หูแล้วปัญหานั้นไม่ไม่มีอ่ะอืปัญหาที่มีราบแป้งจับลูกทุเรียนอ่ะเนาะครับไม่เห็นมีมองไปไม่เห็นไม่มีอ่ะไม่เห็นมีแล้วโรคล่ะครับพวกที่ โรคของทุเรียนในวนของพี่มีไหมเอมันไม่มีนะช่วงเนี้ยแต่จะเป็นช่วงหนาฝนนะมันจะมีโรคใบติดแต่เราก็ฉีดยามันก็เอาอยู่อ่ะอ๋อก็ใช้เคมีร่วมด้วยใช้เคมีร่วมวแป่นิดหน่อยแหละนิดหน่อยแหลไม่เด้ม,<อ>มากเกินน่ะแต่ส่วนใหญ่ก็คือใช้คู่คหูคู่หูร่วมด้วยเป็นหลักเลยเป็นหลักใช้คู่หูเป็นหลักแล้วก็ใช้เคมีร่วมเนี่ยพอเป็นโรคใบติดแล้วก็ใช้ย่า่ถี่อัต้องอะไรพวกนี้รวมนิดหน่อยแล้วก็ฉีดกลินแปมันหายเงี้ยมันต่อไม่เคยมาข่ามดมันมารบกัวเราไง อันนี้ก็ถือว่าเป็นเคล็ดที่ไม่รับนะครับ,รบและสามารถจับต้องได้<ช>ว่าชีวิตของเรานั้นก็ปลอดปลอดภัยจากเคมีปลอดภัยจากการที่เรียกว่าเราแพ้สารต่างๆ<ช>ก็ลดลงไปเยอะเมื่อคำว่าลดไปเยอะเนี่ยก็หมายความว่าต้นทุนที่ใช้ในการผลิตที่เมื่อก่อนเนี่ยก่อนหน้านี้พี่ใช้เคมีต่างๆรวมทั้งอาหารเสริมปุ๋ยอะไรต่างๆเนี่ยพี่ใช้ไปสักกี่หมื่นครับในสวนของเราเนี่ย ดังน,นั่นมีอยู่หมดไป5้าหมื่นมีทุเรียนอยู่ที่ต้นนะพี่นั่นสิบต้นนะตัดแต่ไปสิบกว่าต้นใช,ใช้ต้นทุนห <50, 000. S 1> ้าหมื่นตอนนี้ที่ออกมา22ต้นรดยมีทั้งหมด60ต้นต้นนั้นกําลังบารุงกันนะครับขณะนี้ยใช้ต้นทุนไปแล้วเท่าไหร่ครับตอนนี้ก็มันก็อยู่ปรมาณสองหมื่นได S <S เพราะว่ามันมี mm hmm. ตัวนี้ควบคูมันด้วยไงแล้วเราก็ใช้ยานิดๆหน่อยๆเองแค่ไม่มากแล้วปุ๋ยเราก็ใช้แต่เราใช้ไม่ได้มากเกิเนไงต้นเราโลสองโลเราก็สาดเราไปเรื่อยแล้วแต่ว่าเป็นบางช่วงบางทีเป็นหางหแย่ก็สาดเกิดข่อยสาดไปเงี้ยเราไม่ได้สาดทิ้งขวบๆทีห้าโลมันชอบไม่ใช่ไหมไม่ได้สาดม,มากสาดน้อยๆหวานมากอ้อยๆๆบ่อยๆก็เด็กปะ ลดต้นทุนครึ่งต่อครึ่งเลยนะลดต้นทุนเยอะลดต้นทุนเยอะเลยนะจากห้าหมื่นแล้สองหมื่นกว่าเนี่ยมันไม่ใช่ครึ่งแล้วล่ะนะครับมันค่อนมาเลยมากมากว่าใช่ไหมครับประมาณสี่สิบเปอร์เซ็นต์ลดต้นทุนเยอะทีเดียวสำหรับเรื่องของทุเรียนเราคงจะเข้าใจกันดีว่าพี่ประทับใจแล้วล่ะแต่ในสวนนี่จริงๆก็มีเงาะมีมังคุดมีลองกองแต่ผมจะขออนุญาตถามที่มังคุดพอนะครับเพราะว่าเห็นมังคุดเนี่ยใบ เขียวใบมันเริ่มเลยนะครับพี่ปานีครับส่วนของบางคุดเนี่ยเราได้ใช้คู่มัะจรร์<ช>ไปเมื่อไหร่นะครับใช่พ่อก็เนี่ยใช่พ่อก็ใช้ทุเรียนเนี่ยพวกเราฉีดยาตัวเดียวกันหมดเราจะไม่แบ่งตัวยาเลยอ๋ออัตราส่วนเท่ากันด้วยเท่ากันหมดเลยเพราะอัตราส่วนจะเท่ากันแล้วแต่ใช้ยาตัวเดียวกันหมดแต่บังคุดป็นินลูกใหญ่มากนรครับานจำนวนวันแหละครับที่ของบังคุดก็คือคุนทุเรียนเท่าไหร่มับางคุดป้นเตอนนั้นใช่เวลาเดียวกันเลยเวลาเดียวกันแล้วมังคุดสุกเร็วมังคุดสุกเร็วใช่ปีนี้บางคุดเราออกแล้ว กลับเมื่อก่อนที่เรายังไม่เคยใช้คู่หูมหัศจรรย์นะมันเป็นอย่างไรครับเมื่อก่อนที่ยังไม่เคยใช้อะเมื่อก่อนที่ไม่เคยใช้เลยปลูกมันลูกมันเล็กนะแล้วว<ช>ีเน็ตลูกมันใหญ่ลาบการสุกอะมันสุกช้าฝาแค่ตัวนี้ตัวเนี้ยสุกเร็วอ๋อเหรอครับเราคือเราฉีดเจ็ดปันฉีดเหมือนอย่างเนี้ยทุเรียนเนี้ยเราฉีดทุเรียนเลยเราฉีดเนีเยดเด้ยมันจะสุกเร็วมากอา้าวกำลังสุกเร็วก็ผลผลิตเราออกก่อนใช่ราคาก็ต้องดีก่อนราคามันดีถูกไหมครับ<ช>ดีกว่าเขาเพราะถ้าไปออกเท่าเขา เขาก็กดราคาเราแต่ออกก่อนนี่โอ้โหเศรษฐีนิยมรับประทานของใหม่นะครับคำว่าสีสวยนี่มันคือยังไงครับเพหัวหัวมันจะเขียวลูกมันจะลูกมันจะเขียวหูมก็จะเขียวอะแล้วลูกมันจะใหญ่แล้วผิวมันจะเันผิวมันนผิวมันลูกใหญ่แล้วบางคนเนี่ยเขาบอกว่าลูกของเราเนี่ยถึงแม้ติดไฟเลี้ยวเนี่ยนะครับก็ปล่อยไว้อย่างนั้นเลยเพราะมันโตเท่ากันหมดต้องเด็ดออกไหม เอ๊เม้องเด็ดนะแค่ตัวเนี้ยฉีดแดดเดี๋ยวมันเถียวไปเอมันมันจะหลุดไปเองคนเดียวอ่ะมันหลุดไปเลยหลุดเดียวเดียวเดียวดังนั้นเลยอ๋อหรือใช่ใกลายเป็นลูกเดียวไปที่ต้องการเลยครับข้างล่างเนี่ยที่แรกก็บนอกที่แรกก็บางมันแรกก็ยังนักใจว่าเอ๊ะมันเป็นไปเรี่ยวมันจะทํายังไงปีนี้ก็เลยอ่ะตัวนี้ไปใหญ่เลย แล้วมันก็เลยหลุมมันใหญ่มันก็เป็นลูกเดียวเนาะไล่ที่ไม่ต้องการมันก็จะเหี่ยวหลุไปเองมันเลยแล้วสวยผลดังไปดูอย่างี้ก็ว่าสวยใบงามคึบแบบเนี้ยอะขึ้นก็เหมือนทุเรียนแหละอาจารย์เราไม่ต้องไปตัดแต่งมากมันหลุดเองมันเล้ครับอุมเมื่อก่อนนี่เขากังวลกันเนาะเรื่องบังคุดไฟเลี้ยวเนาะอย่าดิบก็กังวลละไม่ต้องกังวลเลยใช้รงทั่วไม่ต้องกังวลด้ยยอดเลยหลานอาจารย์เนาะครับสุดยอดเลยนะครับ แล้วก็มีห่วงอะไรไหมครับในการที่ใช้ผลิตภัณฑ์นี้มีความกังวลอะไรไหมครับเดี๋ยวนี้ไม่กังวลตอนนั้นยัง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 ห่าติพัติบะเราไม่เชื่อมันเนี่ยเพราะเราไม่เคยใช่แต่ตอนนี้ใหม่ละมั่นใจมั่นใจเต็มร้อยต่อไปต้องแช่ตัวนี้ตลอดอ่ะครับผมถ้ามั่นใจขนาดนี้ครับพี่ปรนีครับผมก็อยากให้พี่ปรณีนะครับได้แนะนํากับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่ปลูกทั้งทุเรียนปลูกทั้งมังคุดอะไรต่างๆเนี่ย เพิ่มความมั่นใจว่าคู่มหัศจรรย์นั้นเป็นประโยชน์แก่พี่น้องเกษตรกรอย่างไรเรียนเชิญครับให้ทุกคนลองใช้ดูแล้วมันเยี่ยมจริงๆสุดยอดอ่ะเห็นไหมความพัดใจคือรวมอยู่ตรงนั้นแลยยอดเลดยอดจริงๆอ่ะเขาเรียกว่าคําสั้นๆคําง่ายๆแต่แต่ใจประทับใจแล้วเกิดรันนี้ออกจากความรู้สึกจริงๆที่ใช้เองเอพี่ต่ายครับพี่ต่ายได้บอกทั้งสองท่านไหมว่าเราอ่ะ มีปุ๋ยนะครับเวอร์คลาสตราหญิงเกษตรซึ่งใช้ทางดินแล้วก็เป็นลักษณะของจุลินทรีย์นะครับ,รบที่จะลงไปช่วยทำให้ดินเนี่ยนะครับปลดปล่อยแร่ธาตุอาหารไปยังต้นทุเรียนโดยตรงพี่แตด้แนะนำหรือยังครับก็เห็นพี่เขามีปุ๋ยยี่ห้ออื่นใช้อยู่ก็เดี๋ยวบอกว่าหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วก็จะมาแนะนำให้ใช้หญิงเกษตรค่ะครับผมหญิงเกษตรพรหญิงเกษตรเนี่ยขนาดนี้นะครับกำลังเป็นที่ ือฮาว่าสามารถปลดปล่อยนะครับสารอาหารได้ต่อเนื่องและก็ยาวนานใช้ควบคู่กับคู่หูมหัศจทรย์รับรองได้ว่าผลผลิตของท่านเนี่ยเพิ่มเติมแล้วก็มากขึ้นมากขึ้นและสําคัญครับทุกอย่างที่พี่ว่าสวยแล้วอ่ะมันจะสวยเป็นสองเท่าสามเท่าเพิ่มขึ้นเรื่อยเยทุกปีผลผลิตต่อให้มากขนาดไหนก็ไม่ต้องปลิดทิ้งไม่ต้องปลดทิ้งมันจะบํารุงครบถ้วนเลยครับแหมวันนี้พี่น้องเกษตรกร,กรครับก็ถือว่า ท่านทั้งหลายนั้นได้รู้แล้วนะครับว่าเคล็ดที่ไม่รับอาวุธที่ไม่รับด้านการเกษตรอยู่กับคู่หูมาสจันร์และหญิงเกษตรเป็นอย่างดีวันนี้เราทั้ง5้าโอ,อ้โหได้เยอะจริงๆเต็มหน้าจอซึ่งมาบอกท่านทั้งหลายว่าการเกษตรที่ยั่งยืนลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตพิชิตเงินหลายล้านที่สําคัญครับไม่มีสารเคมีเจอือปนรับรองได้ว่าชีวิตเกษตรกรไทยยั่งยืน วันนี้ผมไม่เตอเกษตรย่างยืนพร้อมทั้ง4ท่านขออนุญาตลาท่านไปก่อนโอกาสหน้าสวนทุกท่านที่ใช้คู่หูประจันแล้วเป็นผลดีเพื่อจะบอกพี่น้องต่อไปใช้ดีใช้จริงใช้แล้วชอบบอกต่อเออลืมไปครับพี่ <c oughs> พี่ตายมฮะมันมีเทคนิคอยู่อันหนึ่งว่า <c oughs> เมื่อใช้แล้วชอบบอกต่อกระบวนการนี้จะช่วยลดต้นทุนอย่างไรครับ ถ้าวันนี้เราใช้ดีนะคะเราแนะนําบอกต่อยังจะมีเงินคืนกลับด้วยลดต้นทุนลงไปด้วยค่ะอาจารย์โอโ้โหยอดเยีเ่ยมจริงซื้อ<ด>ใช้นะแล้วยังมีเงินคืนกลับบริษัทเขามีผลตอบแทนให้กับเราด้วยโโเนาะเดี๋ยวพี่แกะซื้อแล้วก็จะมีเงินคืนกลับด้วยโอโ้โหถ้าเข้าตามระบบละรับรองได้ว่นลดต้นทุนแล้วลดต้นทุนอีกวันนี้เราทั้ง5้าลาไปก่อนโอากาสหน้าเจอกันใหม่ครับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีค่ะ วาาพาพ้าแผแพนยิงกันเสร็จไทยเราดีไทยเราร,ร,รวยรรช่วยปลดนี้